อ่านี่เป็นรถอีซูซุมังกรทองนะคะ มาติด P-SAVE นะคะ ใส่ไปสองตัวนะ เมื่อกี้พี่ดูแล้วช่างดูติดตั้งง่ายแล้วพี่นะ ใส่แป๊บเดียวเองนะคะค่ะนี่ลองวิ่งนะคะ เดี๋ยวเราลองวิ่งกันอยู่ เป็นไงบ้างพี่ ต่างเยอะแยะไหม
เออก็เหยียบเหยียบดีขึ้นนะ
อ่า รู้สึกว่าเป็นยังไงเบาขึ้นทันที
อ่า เหยียบแล้วมันจะพุ่งกว่าเก่าอ่ะ
พุ่งเลยนะคะ
อ่า
อ่า รู้สึกผลทันทีเลยนะพี่นะ
ครับ
แรงกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็ที่มองคือรอบมันมาไวใช่ไหมคะ
ตรงไปอีกร้อยเมตร
ยังไม่ถึงดิยังไม่ถึง เหยียบไปเลย อ่าลีลาการเหยียบรู้สึกจะทันใจขึ้นนะคะ การพุ่งการทะยานดีขึ้นนะพี่นะ
อ่าใช่
ใช่ อันนี้มาจากเมืองกาญนะคะ
อ่าข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ
ค่ะ ใช้ดีฝากตอบบอกเพื่อนนะพี่นะ
อ๋อ
P-SAVE นะคะ
เรา โอเคแล้วนะแนะนำ <laughs>
<laughs> มีความประหยัดด้วยพี่เพราะว่าเรา อันนี้เราใช้รอบที่ต่ำลงอะค่ะนะคะ มันจะเห็นความประหยัดแน่นอน ดีขึ้นทันทีนะคะ รู้สึกสบายเท้าขึ้นเนอะแล้วก็เสียงเครื่องนิ่งกว่าเดิมแล้วพี่นะ
ซอยนี้เหรอ
นี่แหละเข้าข้างในตรงไงจำบ้านไม่ได้ <laughs> เอ๊ขับเพลิน
อ๋อเออ
มาครั้งแรกไง เป็นอย่างนี้ทุกคนพี่ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้เรา test กันลองวิ่งนะคะ นี่คันที่สามแล้วนะคะ ของวันครึ่งวัน <laughs> ครึ่งวัน เยี่ยมไหมพี่
โอเค
เยี่ยมไหม
โอเค
โอเคเลย เพื่อนใน Facebook ฝากแนะนำนะคะใช้ดีบอกต่อค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ร้อยแปดไม่ต้องหมอบแล้ว
P-SAVE Super Turbo ติดตั้งเสริมสำหรับรถดีเซล เบนซิน รถระบบหัวฉีด มังกรทองติดตั้งได้ สอง ตัว ตรงลิ้นเร่งและปากท่อกรอง สามารถติดตั้งสวมเสริมเองได้ ติดตั้งง่ายตามคลิปวิดีโอนี้ และคลิปวิดีโออีกมากมายในเพจร้านและใน YouTube ราคาตัวละ หกร้อย บาท แค่ติดตั้งสวมเสริมลดควันดำเครื่องนิ่งหายสั่น คันเร่งเบา มีกำลังหายอืดหายตื้อ ช่วยประหยัดน้ำมัน ไม่รอรอบ อยากให้รถของคุณดีอย่างก็ได้รถใหม่ ติดตั้งเรา P-SAVE Super Turbo รับรองดีถูกใจเหมือนได้รถใหม่แน่นอน สนใจทักหาเราสิคะ